สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนี้ด้วยเข้ามาแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปอัปเดตใหม่ๆนั่นเองคุณผู้ชมวันนี้เราก็มาลุยกันที่22 win นั่นเองสำหรับใครอยากมาจัวจ้าที่นี่คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยก็อย่างที่บอกก็ไม่ได้บังคับนะดวงใครดวงมันนะคุณผู้ชมนะครับสำหรับค่ายที่ผมเล่นประจำของ22 win เนี่ยก็คือค่ายของ Quick Spin แล้วกันครับคือมันมีหลายค่ายนะมันไม่ใช่มีแค่ค่าย Quick Spin นะดูดิไวกิ้งก็มีโรมามีมันมีหลายค่ายค่าย PG พัมมาติกเพย์อะไรเงี้ยแต่ว่าผมชอบเรื่องของค่าย
Okay.
Quick Spin เพราะเดี๋ยวนี้มันหาเล่นได้ยากนะคุณผู้ชมเนาะจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูข้างในพร้อมๆกันเลยจ้า โอเคผมเริ่มเป็นเกม sakurafortune ในของค่าย Quick Spin นั่นเองครับวันนี้เรามีมาที่ 2,000 นะคือเราเหลือมันเลยดีกว่าพูดง่ายๆครับนี่อันนี้เป็น Y นะครับแล้วก็นี่เป็นโบนัสนะต้องมา3ตัวขึ้นไปนะครับ แล้วก็นี่เป็นอ๋อมีเป็น Fortune ของรีสปินคือเป็น Y มา2แถวนะแล้วก็มีโบอ๋อ Y นี่สามารถแทนสัญลักษณ์โบนัสได้ด้วยคือโบนัสเนี่ยต้องมาแถวติดกันอะโอเค ดีว่ะถ้า Y แทนโบนัสได้นี่แจ่มเลยครับ โอ้โอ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 ้โห ไปอย่างไวแต่ว่ามันให้ความคิดถึงมันให้อารมณ์มาแล้วว่าไปอยู่ญี่ปุ่นนะเป็นมีดอกซากุระด้วยนะครับสวยเลยนะ โอ้เป็นวายด้วยโอ้มันมีเป็นวายใหญ่เลยนะ โอ้ดูดิโอ้โหเป็นวายมาเต็มเลยนะครับ โอ้โหแล้วดูว่า1,700นะ โอ้โห1,600แล้ว1,600แล้ว1,700อะ โอ้โห นึกว่าจะมานะเนี่ย โอ้โหเหลือ1,590นะครับ โอ้โหตอนนี้โบนัสคือมันมาแถวหนึ่งเนี่ยก็ยากแล้วมีมาครั้งแรกตอนที่เรากดครั้งสองครั้งแรกแล้วมันมานะ หลังจากนั้นก็ไม่มา อุ้ยมาแล้ว โบนัสเพื่อนเป็น Y ก็ได้โอ้ย โบนัสหรือ Y ก็ได้นะครับ โห1,500แล้วว่ะ เฮ้ย โอ้ยอุ้ย เอาแล้วครับ อันนี้คือโบนัสขาดแถวหนึ่งนะครับเข้ามาเนี่ยโอ้โหโบนัสมา5ตัวเลยนะเนี่ย จะถือว่าได้โอ้ได้ตัวใหญ่เลยนะครับเนี่ย นี่เราไป2 respin ด้วยครับ โบนัสมาเพื่อน โอ้ยถ้าได้โบนัสนี่คือบอกเลยว่า the best เลยนะครับนะโอ้โหนี่เรามีสิทธิ์ได้เลิกเลยนะเนี่ย ดูดิฟรึบ โอ้ยอู้มังกรส้ม โอ้มังกรส้มได้ไม่เยอะมันต้องเป็นหน้าคนนะมันค่อยได้เยอะโอ้โหได้เป็นพันเลยวะเนี่ย คือเรามา 2,000 นี่เราได้มา 2,500 แล้วนะครับเนี่ย ขยับหน่อยดีกว่า ไป ขอแบบจุกๆขอจุกๆ โอ้โหแล้วเป็นโบนัสมาอีกแล้ววายก็ได้จบ โอเคคุณผู้ชมเราได้ละ โอเคครับเราได้เข้า free game แล้วครับแม่50ปุ๊บกดครั้งเดียว2ครั้งเราเข้าเลยนะครับ มาครับ7 free game มาจัดไปครับ จบ free game นี่คือผมเลิกเลยนะครับ เราต้องลุ้นไวนะเป็นเงี้ย เอา อะไรอ่ะ เอ้ยยังไม่ได้สักบาทเลย โอ้โหเป็น extra free spin นะคือมันจะล็อกวายอยู่ มาเยอะๆหน่อยโอเคอีกสักแถวขอแถว2แล้วกันได้ไหมเนี่ยขอแถว2ได้ไหมอ่ะ โอ้ก็ยังไม่ได้ครับ โอ้โห มันจะได้สักเท่าไหร่วะเนี่ย คือเราขาดแถว2จริงจังอ่ะตอนเนี้ยอู้เป็นผู้หญิงคนนี้โอเคครั้งสุดท้ายนะ โอเคน่าจะคุ้มอยู่แหละอันนี้ โอ้โห โอเคได้มา775โอเคเรามา 2,000 เราขึ้นเป็น 3,200 แล้วผู้ชมนะถือว่า แจ่มเจ๋งอ่ะก็เอาเป็นประมาณนี้ใครอยากมาจอยที่คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วกันเด้อ